ก็ขอให้พระคุณความรัก พระเมตตาการปกป้องของพระองค์อยู่เหนือพวกเราทุกคนในวันนี้ ในเช้าวันพฤหัสที่ 15 เดือนเมษายน ในวันนี้นะครับพระคำที่มาถึงพวกเรา อยู่ในมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 24 มัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 24 นะครับไม่มีผู้ใดเป็นข้าสองเจ้า บ่าวสองนายได้เพราะ ว่าจะชังนายข้างหนึ่งและจะรักนายอีกข้างหนึ่งหรือจะนับถือนายฝ่ายหนึ่ง และจะดูหมิ่นนายอีกฝ่ายหนึ่ง ท่าน จะปฏิบัติ พระเจ้าและ จะปฏิบัติเงินทอง พร้อมกันไม่ได้ นั่นเป็นคำตรัสของพระเยซูจริงๆที่เกี่ยวข้องกันทั้งหมด ที่ผ่านมาที่พระเยซูพูดถึงเรื่องของ ทรัพย์สมบัติ นะในสวรรค์ กับการทรัพย์สมบัติสะสมไว้ในโลก แล้วพูดถึงเรื่องของประทีปคือ ตาใจ นะที่เราเองมอง ตีคุณค่าของสิ่งที่เรามอง แล้วก็เลือก ที่จะทำไมครับ เลือกที่จะเดินดำเนินชีวิตอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่พระเยซูพูดในที่นี้เรื่องของเงิน ที่เราเองมีตาใจที่จะมองว่า แล้วเราเองเข้าใจ เรื่องของเงินอย่างไรในท่าที ตามบริบทหรือตามคำสอนของพระคัมภีร์เพื่อเราจะได้ตัดสินใจที่จะเลือก วันนี้ ผมตั้งหัวข้อ นะครับ ว่าพระเยซูเนี่ยสอนเรื่องพระเจ้ากับเงินทอง นะครับพระเจ้าและเงินทองมีคำสองคำที่พระเยซูยก ในภาพเปรียบเทียบคือคำว่านายกับบ่าว นายหมายถึงความเป็นเจ้าชีวิต บ่าวหมายถึงทาสซึ่งเป็นคำเดียวกันที่พระคัมภีร์ใช้ที่ยอมเชื่อฟังและทำตามสิ่งที่นาย นะครับได้ บอกไว้ นะครับ เพราะฉะนั้น ผมแบ่งเป็นสองหัวข้อด้วยกัน นะครับบ่าวต้องมีนายเพียงคนเดียว ผมอยากใช้พูดอีกครั้งนะครับบ่าวต้องมีนายเพียงคนเดียว อยู่ใน ข้อที่ 24 บอกว่าอย่าเป็นข้าสองเจ้า บ่าวสองนาย หมายถึงเราเอง นะจะต้องเลือกที่จะตัดสินใจ นะครับเลือกเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นหรือจะพูดง่ายๆมีคำตอบ ที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียว ไม่ใช่เลือกทั้งสอง ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในชีวิตของการเป็นคริสเตียนของพวกเรา เราจะเลือกสอง เชื่อพระเจ้า ด้วยแล้วก็เชื่อพระอื่นด้วยไม่ได้ นะครับ เราเอง นะครับจะต้องเลือกเพียงหนึ่ง ในที่นี้ที่พระเจ้าได้ทรงเลือกให้เรา ให้คำตอบกับเราในการที่จะเลือกมีอยู่สอง คือพระเจ้าหรือเงินทอง ทำไมจึงใช้เงินทองเป็นตัวแทนของโลก นะทั้งนี้เพราะว่าเงินทองนั้นถือว่า เป็น ศัตรูที่สำคัญ ต่อพระเจ้าอย่างยิ่ง ต่อมนุษย์ที่ในการเลือกของพระเจ้าเราจำได้ ยูดาส ขายพระเยซูก็เพราะเงิน เศรษฐีคนหนึ่งมาหาพระเยซู และพระเยซูบอกให้เขาขายทรัพย์สินของที่เขามีอยู่ แล้วมาติดตามเป็นสาวกพระเยซู เขาเองก็ทำไมครับ กลับไปด้วย ใบหน้าที่ ทำไมครับเศร้าหมอง เขาไม่สามารถทำได้เมื่อพระเยซูทดสอบเขา และมีอื่นๆอีก นะครับมากมายซึ่งปัญหาของมนุษย์นั้น ในชีวิตของมนุษย์ผูกพันนะครับอยู่กับเรื่องของเงินทอง นะ หลายคนสูญเสียความเชื่อของเขาไปก็เพราะเงินทอง เปาโลก็เตือนไว้ว่ามูล ด้วยว่าการรักเงินทองเป็นมูลรากแห่งความชั่วทั้งปวง ด้วยความเชื่อนี่แหละ ด้วยความโลภนี่แหละจึงทำให้บางคนต้องห่างไกลจากความเชื่อและตรมตอมด้วยความทุกข์ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีเวลาเราจะศึกษา และทำความเข้าใจในเรื่องของเงินทองมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้น ในที่นี้พระเจ้าจึงใช้เงินเป็นตัวแทน ของฝ่ายทางโลก มา ให้พวกเราที่จะเลือกระหว่างพระเจ้า หรือเงินทอง นะ เพราะฉะนั้น พระคัมภีร์ได้สอนพวกเรา หลายเรื่องด้วยกัน อย่างเช่นเอลียาพูดกับอิสราเอลบอกว่าท่านจะเลือก นมัสการพระยาเวห์หรือ พระบาอัล หมายถึงเลือกได้หนึ่งเดียว เปาโลพูดบอกว่าเราจะเชื่อฟังพระวิญญาณ หรือจะเชื่อฟังเนื้อหนัง เราจะดำเนินชีวิตในความสว่าง หรือจะดำเนินในชีวิตในความมืด เลือกได้เพียงหนึ่ง นะและวันที่นี้พระเจ้า พระเยซูก็บอกกับพวกเรา ว่าเราจะเลือกระหว่างพระเจ้ากับเงินทอง เลือกสิ่งใดในสองสิ่งนี้ที่จะเป็น นายในชีวิตของเรา ประการที่2ครับหน้าที่ ของทาส หมายความว่าถ้าเราเลือกนะครับตัดสินใจที่จะเลือกพระเจ้า นะพระคัมภีร์ได้บอกให้กับพวกเราว่าเราควรจะปฏิบัติต่อพระเจ้าอย่างไร ให้ข้อคิดกับพวกเรา3สิ่งด้วยกัน ใน 2.1 เราจะต้องรักนาย นะครับแท้ที่จริง อยู่ในพระคัมภีร์ในข้อที่24 นี้อยู่แล้วที่บอกว่า เพราะว่าจะชัง นายข้างหนึ่ง และจะรักนายอีกข้างหนึ่งเห็นไหม เพราะฉะนั้น บ่าวถ้าเราเองตัดสินใจเลือกพระเจ้า เราในฐานะที่เป็นบ่าว พระเจ้าทรงเป็นเจ้าชีวิตของพวกเราเราจะต้อง รักนะครับและเทิดทูน นะครับพระองค์ผู้ซึ่งเป็นนาย ผู้ที่รักเรา คือผู้ที่ประพฤติตามบัญญัติของเรา และบัญญัติของพวกเรา นั่นก็คือให้ท่านทั้งหลายรักซึ่งกันและกันมันจะผูกพันกันเป็นลูกโซ่ ถ้าเราบอกว่าเรารักพระเจ้า และการที่เราแสดงออก ว่าเรารักพระองค์นั้นก็คือการที่เราจะต้อง ปฏิบัติดำเนินชีวิตตามพระบัญญัติของพระเจ้า และพระบัญญัติของพระเจ้าที่สรุปออกมา เป็นสุดยอดแห่งธรรมบัญญัตินั่นก็คือให้รัก พระองค์และรัก เพื่อนบ้านหรือพี่น้องของพวกเราด้วย เหมือนรักตัวเอง เป็นไปไม่ได้ที่เราจะบอกว่าเรารักพระเจ้าแต่เราจะไม่รักพี่น้องของพวกเรา 2.2 ครับ เราจะต้องนับถือนายเรา จงรักภักดีนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ผมใช้คำนี้นะครับ คำว่า นับถือหรือ honor เป็นการยกย่องนายของพวกเรา หัวใจของพวกเราจะต้อง นะครับยกย่องสรรเสริญ นมัสการ เทิดทูนนะครับ นายเพียงคนเดียวเท่านั้น เราจะไป ยกย่องสรรเสริญ นมัสการ นะครับ นายคนอื่นหรือพระอื่น ไม่ได้ ประการ 2.3 ครับเราจะต้องรับใช้นาย เราดูให้ดีนะครับในข้อ ตอนที่พระเยซูพูดนะครับท่านจะ ปรนนิบัติพระเจ้าและปรนนิบัติเงินทองพร้อมกันไม่ได้ เราสังเกตเห็นไหมครับ คำว่าปรนนิบัติหมายถึงปรนนิบัติรับใช้นั่นเอง เพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์ข้อเดียวนี้ชี้ให้เราได้เห็น ว่าถ้าเราเองที่จะเลือกพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวเป็นนายคนเดียว เราจะต้องรักพระองค์ นะครับ แล้วเราจะต้องนับถือ นมัสการยกย่องเทิดทูนพระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้น และเราจะต้องใช้เวลาชีวิตของพวกเราในการที่จะปฏิบัติรับใช้นาย ข้อคิดที่ให้เราได้เห็นในที่นี้เงินทอง เป็นคู่แข่งหรือศัตรูของคริสเตียน ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ภาพของเงินทองที่พระเยซูยกขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนของโลกนี้ เป็นคู่แข่งหรือเป็นศัตรู ที่สำคัญของคริสเตียนที่แย่งชิง และขโมยหรือขโมยความรักจากใจของเราที่มีต่อพระเจ้า แย่งชิง ขโมย ความนับถือจากใจของเราที่มีต่อพระเจ้า และเงินทองเป็น คู่แข่งหรือศัตรูของคริสเตียนที่ แย่งชิงหรือ ขโมยเวลา นะครับจากเราในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า เพราะเราเอง ใช้เวลา ที่มากเกินไป จะ พิเศษ นะครับ ในการที่จะทำงาน เพื่อได้เงินจนกระทั่งเราไม่มีเวลา นะครับ รับใช้หรือเวลาการรับใช้ของเรา ลดลง ขอพระเจ้าช่วยพวกเราให้เราเข้าใจคำสอนที่พระเยซูสอนในที่นี้ เราต้องเลือก ชีวิตของเราคริสเตียนต้องเลือก และวันนี้พระเยซูบอกให้เราเลือก ระหว่าง พระองค์พระเจ้า กับเลือกระหว่างเงินทอง เราจะเลือกใคร เป็นนายในชีวิตของพวกเรา ขอพระเจ้าเปิดตาใจและเปิดหัวใจของเราเพื่อเราจะได้เข้าใจ เพื่อเราจะได้รู้ และเพื่อเราจะได้ตัดสินใจ ทำสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่พระเจ้าสอนที่บันทึกอยู่ในพระคัมภีร์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน